กลับมาเบรกสุดท้ายของรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตครับผม 021169945 เนาะแล้วก็รวมไปถึง SMS ของเราด้วยเนาะเขาบอกว่าจัดตู้ปางให้ถูกหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยต้องวางอยู่ตรงไหนของบ้านครับ
จริงๆแล้วถ้าบ้านหัน หน้าทิศใต้เนี่ยนะครับตู้ปลาควรจะอยู่ซ้ายมือเดินจากบ้านเข้าไปเนี่ยต้องอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือทิศไหนก็ตามแต่ว่าเอาอยู่ต้องอยู่ซ้ายมือของบ้านเหรอ
ครับผม เพราะว่าถ้าหน้าบ้านทิศใต้นะครับส่วนมากแล้วพลังของธาตุน้ำจะอยู่ทางซ้ายมือ
ครับ
นะครับถ้าเดินเข้าไปบ้านจะต้องอยู่ซ้ายมือนะครับอันนี้คือเป็นแบบฉบับนะแต่ไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าหน้าบ้านหันทิศใต้เนี่ยส่วนมากแล้วพลังต่างๆที่หมุนเวียนในบ้านเนี่ยพอเข้าบ้านไปเนี่ยซ้ายมือมักจะเป็นธาตุน้ำก่อนนะครับที่คนชอบมักจะเอารองเท้าอะไรไปวางนั่นแหละครับ นั่นแหละจุดที่วางรองเท้าก่อนเข้าบ้านเป็นอย่างนี้เสมอ
นะ ครับผม อ่ะสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อบัวลองแสนเถินค่ะ
ครับผมอ้าวขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
เกิดวัน ที่ 12 มกราวันพฤหัส
พศอะไรจ๊ะ
10 ค่ะ
ฮะ
2510
อ๋อ 10
2510 เนาะอ้าวขอเวลาเกิดคร่าวๆก็ได้ครับขอเวลาเกิดหน่อย
จ้ะ กลางวันหรืออะไรไม่รู้ค่ะหนูจำไม่ได้
กลางวันเนาะก็เที่ยงแล้วกันเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับอยากทราบเรื่องอะไรครับ
อยาก ที่ว่าหนูโดนของโดนอะไรเนี่ยมันแก้ออกหมดหรือยังคะอาจารย์
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอดูก่อนตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ ไปเรื่อยๆค่ะ
ของคุณเป็น
บางครั้งก็ใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดมาแม่นะ คุณเกิดมาแม่นะ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น วันที่เกิดเป็นวันชวด ก็เท่ากับปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะถูกหมางเมินจากคู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ธาตุประจำตัวเป็นธาตุไฟ นะครับก็เท่ากับว่าปีนี้เนี่ย พอมีพลังไฟเข้ามาเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างเหนื่อยๆหน่อย
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแหละนะแต่จริงๆปีที่แล้วเนี่ยถือว่าดีแต่ปีนี้มันเบาลงมาหน่อยนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเติมไฟให้ตัวเองหน่อยนะ
ค่ะ
เติมไฟ
เติมไฟสีแดงสีชมพูนะ
เติมไฟนี่ยังไงคะ
ใส่เสื้อสีแดงบ่อยๆหรือว่ามีอะไรก็ได้รองเท้ากระเป๋าอะไรก็ให้มันมีสีแดงกับสีชมพูที่อยู่ในตัวเราในประจำวันเนี้ยมันจะทำให้คุณพี่นั้นมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นมามัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
เหมือนเป็นการเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยครับธาตุไฟ
ครับถ้าเป็นแนวพุทธหรือแนวจีนก็ไปศาลเจ้าบ่อยๆที่มีสีแดงๆเยอะๆ ก็ช่วยได้ครับผมนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ขายของอยู่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยได้ขายเลยค่ะเป็นยังไงคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ขายไม่ดีเหรอครับ
อ๋อถ้าทำของร้อนจริงๆก็ดีนะ
คือตอนนี้คือยังไงเอ่ยมีปัญหาในเรื่องราวของธุรกิจเหรอครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อครับ เพราะว่าคุณ
มันเงียบๆยังไงไม่รู้ค่ะ
ใช่ฮะคือจริงๆโดยรวมประเทศไทยปีนี้ เรียกว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นเถาะนะเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเข้าชงด้วย
ครับ
ก็เลยเรื่องหลายๆเรื่องมันก็เลยไม่ค่อยลงตัวเห็นไหมครับจะเลือกตั้งก็เลือกไม่ได้
อาจารย์และอย่างเงี้ยอาจารย์ร้านขายของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาเปลี่ยนอาจสมมติอาจจะเปลี่ยนเป็นไอ้กล่องทิชชู่ที่วางอยู่บนโต๊ะนะอะไรเป็นสีแดงอะไรมันสามารถช่วยให้เขา
ใช่ใกล้ๆตัวพยายามให้มีสีแดง
ประกอบคืออารมณ์ง่ายๆว่าสีแดงเป็นสีนำโชคคุณพี่อ่ะ
เยอะๆสีชมพูครับ
ค่ะ
คุณพี่ชอบสีแดงหรือเปล่า
นะครับ
ก็ชอบอยู่ค่ะ <laughs> แต่
อ่า
ลองไปหาสีแดง มาให้มันอยู่รอบๆตัวเราให้แบบให้อยู่ในสายตาเราตลอดเวลามันจะกระตุ้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยของคุณพี่เนี่ยจะดีขึ้น
สีแดงไม่มีเลย
ครับผม
นะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
พยายามเสริมนะเสริมแล้วมันก็พอจิตใจเรามันได้รับพลังของไฟมากขึ้นเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยเฉพาะงานที่คุณทำมันเกี่ยวถ้าขายก๋วยเตี๋ยวขายของร้อนอยู่แล้วถือว่าดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า
เนาะ
ค่ะ
ถ้าคุณทำมานานแล้วเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับวัดใจคุณว่าจะทำต่อไม่ทำต่อไง
อ้าว
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบไม่เชื่อมั่นใน
เออ ค่ะ
ไม่แข็งแรงพอ
ตรงนี้แล้วคุณหยุดไปปีหน้ากลายเป็นพอเศรษฐกิจดีของขายดีคุณกลับไปหยุดอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นช่วงไม่ดี
ลูกค้าลูกค้าก็หายหมด
เห็นไหมฮะ
ต้องอดทนอีกสักนิดนึงนะคือมันไม่ได้เป็นแค่คุณพี่คนเดียวเนาะมันเป็นทั้ง
ฮะอดทน เป็นทั้งประเทศ
ประเทศเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
รายใหญ่ๆยังเป็นเลย
แล้วโชคลาภอาจารย์
โชคลาภ
ไหมคะ
จริงๆแล้ว
จ้ะ
จริงๆช่วงนี้มันก็มีอยู่ช่วงเดือนนี้ก็มีพลังไฟอยู่นะครับถ้าจะลองดูอะไรสักอย่างเนี่ยก็ลองดูได้นะ
ลองดูสีแดงผมบอกเลยไปหาใส่มาเยอะๆใส่แดงทั้งตัวเลยก็ได้
อ่า ใช่ นะครับ ลองดูนะครับเพราะว่า
ลองดูมันจะเสริมมา
มันก็ยังปีภายในปีนี้ก็ยังถือว่ามีพลังไฟอยู่แล้วคุณเป็นไฟด้วยคุณก็ต้องเสริมด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
นะอ่ะฝากเลยแล้วกันเนาะก๋วยเตี๋ยวขอให้ร้านขายดีๆกันละกันเนาะนี่ขายอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดตากค่ะ
โอ
โอ้ ครับผมอ่ะขอให้ขายดีๆกันแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมเนาะไปหาสีแดงหรือว่าในร้านเนี่ยเปลี่ยนอะไรก็ได้แบบกล่องกระดาษทิชชู่หรือที่ใส่ช้อนใส่ตะเกียบเป็นสีแดงผมว่ามันจะช่วยให้ร้านขายดีขึ้นเนาะ
้ ครับครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นแค่หรือว่ากล่องใส่ตังเป็นสีแดงนะจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
ใช่ คือจริงๆผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่า ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ในช่วงปี2ปีเนี่ยมันเหมือนเป็นบททดสอบนะว่าถ้าเราทำธุรกิจด้วยความตั้งมั่นจริงๆแล้วนะครับเราจะอยู่ได้แต่ถ้าคนไหนก็ตามที่ทำแบบฉาบฉวย
ครับ
นะไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆแล้วเข้ามาอยู่ในธุรกิจบางอย่างซึ่งตัวเองไม่รู้เนี่ยก็มักจะ ต้องมีอันต้องเลิกลาไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำจริงทำมานานเราจะรู้นะครับว่าช่วงที่ดีของมันก็มีช่วงที่ไม่ดีก็ต้องมีบ้าง
ก็เศรษฐกิจเนาะไม่ใช่แค่บ้านคุณคนเดียวมันจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ธรรมดาธรรมดา ใช่ ใช่อย่าให้มันเป็นตัวเหมือนกับแบบว่ามาทำให้กำหนดคุณว่าคุณจะต้องเลิกแล้วนะครับเพราะถ้าเราทำมานานเนี่ยเรารู้นี่ครับว่า
โอ้
ทุกสิ่งมันมีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลงเราก็ต้องยอมรับว่าช่วงขายไม่ดีเราก็ต้อง ลดการเก็บของลงหน่อย
อืม
แล้วก็ทำลงน้อยหน่อยนะครับแล้วช่วงที่ดีเราก็ลงทุนมากหน่อย อันนี้แหละมันเป็นตัววัดว่าเราทำธุรกิจนั้นมาด้วยความสัตย์จริงหรือไม่
ใช่นะอย่างธุรกิจบางธุรกิจซึ่งแบบบางสินค้านะโหอยู่กันมานาน100
อันนี้สำคัญที่สุด นะครับ
ปีคุณคิดว่าเขาจะขายดีตลอด100 ปีเลยเหรอก็ไม่ใช่อีกอืม
เห็นไหมครับทุกอย่างมีขึ้นมีลงทั้งนั้นครับ
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้น
แต่จุด แถวแถวช่วงปี2ปีเนี่ยมันเป็นตัววัดใจไงว่าเราจะอยู่ในธุรกิจนี้ได้นานจริงไหม เราต้องบริหารจัดการเป็นนะครับนวัตกรรมก็มีส่วนเห็นไหมครับ
นะขนาดช่อง3เองนะยังขาดทุนกำไรหดนะไปมากกว่า
ครับ
1.8 พันล้านนะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เราแค่กระปิ๋วเดียวเองอะเนาะเพราะฉะนั้นต้องอดทนกันละกันเนาะเพื่อเป็นการเพื่ออนาคตของเราแล้วก็ที่สำคัญเลยลองนะอย่างร้านอาหารดูแลเรื่องความสะอาดเรารีโนเวทดูว่ามันอาจจะมีผลด้วยนะความสะอาดสะอ้านรสชาติอาหารความสดใหม่อะไรอย่างนี้
ครับทุก ครับ นี่แหละครับ มันเป็นบททดสอบแล้วมันทำให้เราอยู่ต่อไปถ้าเนี่ยขนาดนี้ว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้ว ถ้าคิดดูว่าถ้าปีหน้ามันขึ้น เราจะรู้แล้วครับว่า เราจะต้องบริหารจัดการยังไงเห็นไหมครับ
ครับผมนะอ่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนั่นเองครับผมนะขอขอบคุณอาจารย์นะนั่นเองครับผมนะสินแสไม้ของเราแล้วก็ขอขอบคุณ TQM ที่ปรึกษาประกันภัยทุกเรื่องประกันภัย TQM ช่วยคุณได้เพียงแค่โทร 1737 นั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยเราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ